กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ก่อนอื่นนะคะ ก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ สายด่วน ของเมื่อวานนะคะ สี่เจ็ด หลุดนะคะ แปดหนึ่ง มาชุดเน้น นะคะ นี่ถ้าใครกลับ หนึ่งสาม เห็นไหมน้องสาวโซ่พูดอยู่นะ สี่แปด หลุดเนี่ย ถ้าใครกลับ หนึ่งสาม ได้เลยนะทุกคน เบิ้ลสามสาม หลุด เบิ้ลสี่สี่ หลุดนะคะ โพดโพบุงโมบึกแตงนะ เออไม่ใช่เบิ้ล <laughs> น้องสาวโซ่เขียนผิดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสี่นะ สี่สาม กับเบิ้ลสี่สี่ แปดเจ็ด หลุด เจ็ดเก้า ก็หลุดนะคะ สรุปแล้วมาเฉพาะกิจนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะ ถือว่าไม่หลุดเนาะทุกคนเนาะ ก็ยังมากิจอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชุดเด่นนะคะ ก็จะเป็น ห้าสี่สี่ห้า นะคะ สามเก้าเก้าสาม นะคะ ห้าหกหกห้า สำหรับชุดเน้นนะคะ ในบ้านนะทุกคนนะ ในบ้านลาวพัฒนาเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ว่าจะให้ดูก็ลืมนะคะ ไปใส่ดับบัตรนี้ ลาวพัฒนาในบ้านนะคะ เข้าตัวชอบเลยนะ เผื่อใครอยากเข้าบ้านนะ เผื่อใครอยากเข้าบ้านก็อย่าลืมเข้ากันมาได้นะคะ นี่นะคะ เข้าตัวเน้นตัวชอบเลยทุกคนเห็นไหม อันนี้คือในบ้านของน้องสาวโซ่นะ ในบ้านก็จะให้แบบนี้แล้วเข้าตัวชอบด้วยนะ ห้าศูนย์ โพดโพบุกโมบุกแตงนะคะ โพดโพบุกโมบุกแตงนะคะ หน้าบ้านในบ้านนะคะ ก็จะน้อยลงนะคะ แนวทางเนาะ อ่าสำหรับอ่าชุดเน้นนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ขอเป็น เก้าแปดละกันนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ หนึ่งหก นะคะ อันนี้ก็อย่าลืม หกแปด อย่าลืม ห้าเก้า นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีก็อย่าลืมแวะเข้ามากันได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า